สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสันเพื่อนที่แสนดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ผึ้งพาเพื่อนๆนะคะ มาชมรถนิสสัน NAVARA King Cab SL ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รุ่นนี้ ผึ้งมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ให้เพื่อนๆดาวเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมชุดตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้ามาพร้อมด้วยตัวหนังสือ Navara สีแดงนะคะ กระจังหน้าอินเตอร์ล็อกสีดำเช่นเคยค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ ผึ้งก็แถมเป็นครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ติดสติกเกอร์สีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ตรงไฟตัดหมอกก็ติดสติกเกอร์สีแดงให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ผึ้งก็จะติดตั้งซุ้มล้อขนาดใหญ่ให้แบบนี้เลยนะคะ ยางล้อแม็กก็เปลี่ยนให้เหมือนกันค่ะ เป็นแม็กขอบสิบหกนะคะ ลายล้อแม็กเป็นลายดอกไม้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กขอบสิบหกค่ะ ลายล้อแม็กสุดฮิตเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ลายนี้สวยมากนะคะ ด้านข้างผึ้งก็แถมบันไดข้างขนาดใหญ่สีดำนะคะ กระจกมองข้างสีดำตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงค่ะ บันไดข้างผึ้งก็ติดสติกเกอร์สีแดงคาดยาวให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถค่ะ คันนี้ติดสติกเกอร์เป็น Black Edition นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ กันสาดผึ้งก็แถมให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ติดฟิล์ม Hi-Kool เซรามิกอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายก็จะติดสติกเกอร์คำว่า Black Edition แบบนี้เลยนะคะ ซุ้มล้อด้านหลังนะคะ ก็ติดตั้งให้ค่ะ ล้อแม็กขอบสิบหกนะคะ คันนี้ก็จะติดตั้ง roll bar ให้ด้วยนะคะ เป็น roll bar เหล็กนะคะ แข็งแรงใช้งานได้จริงค่ะ แบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้สีดำนะคะ ก็จะทำให้ดูดุดันบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับสีดำค่ะ ด้านท้ายก็แถมครอบไฟท้ายให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฝาท้ายก็จะมีคำว่า Navara รุ่น เอส แอล นะคะ สำหรับคันนี้ผึ้งก็แถมเป็นกันชนท้ายขนาดใหญ่สีดำให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ กระบะไลเนอร์ของแท้ของศูนย์นะคะ ผึ้งก็ติดตั้งให้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สำหรับรุ่น NAVARA King Cab เอส แอล ค่ะ เป็นรถกระบะทำเงินนะคะ ราคาไม่สูงมากค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ ดาวเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ชุดตกแต่งสวยๆแบบนี้กันไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักมาคุยรายละเอียดกับผึ้งได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า สี่ นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกับผึ้งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะทิ้งลิงก์ไลน์นะคะ ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สามารถทักมาคุยรายละเอียดกับผึ้งได้ค่ะ ดาวเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผึ้งย้ำให้อีกทีหนึ่งตกแต่งสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ผึ้งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ